สบายดีทุกคน มื้อนี้ก็พบกับช่องของตุ๊กตาสาวน้อยล้องชานเนาะ มื้อนี้น้องตุ๊กดีใจดีใจ <laughs> ไปตลาดเนาะทุกคนละ อันไปเห็นเพิ่นเลาะขาย มันก็บ่ได้เสิร์ฟว่าพิซซ่าดอก มันก็พิซซ่าคือกันได้แม่ แต่ว่าเดี๋ยวจึงแกะให้เบิ่ง คือน้องตุ๊กไปตลาดเนาะ เดี๋ยวจะลองเอาแกะกิน ได้พิซซ่ามาอันนึงเนาะทุกคน เป็นตาแซ่บเนาะ อีแม่กะครั้งสุดท้ายจะได้กินพิซซ่ามั้ง คือ <laughs> พิซซ่าที่ประเทศลาว บ่ แท้จริงแล้วอยู่หม่องอื่นมันก็ต่างจากแบบนี้เนาะ จะเป็นกล่องใหญ่ๆ เนาะ แต่ว่าอันนี้เพิ่นก็ตั้งเอ็ดมาเลาะขายซื่อๆ เนาะ กะ
อันน้อย
เอ็ดอันน้อยเนาะ ก็บ่เคยกินจักเทื่อ แต่ว่าเป็นพิซซ่าหน้ากุ้งเนาะทุกคน แล้วก็คอนด็อก <laughs> ผมว่าภาษาไทยเนาะ แล้วอีแม่มานั่งอยู่เนี่ย นั่งอยู่เนี่ย อีแม่ซีมดำทุกคน นี่ พิซซ่าที่เราได้มา มา
พิซซ่าเป็นตาลาบ บ่เป็นตากิน
เป็นตาแซ่บเนาะ
ตาแซ่บ
นี่ทุกคน งามบ่ ดีดี
พิซซ่า
พิซซ่า กุ๊กกิ๊กใส่ ตอนนั้นกุ๊กกิ๊กก็ซื้อมากับบิ๊กเนาะ ร้านเดียวกันนี่แหละ ผู้ขายเดียวกันนี่แหละ พิซซ่าหน้าพี่บิ๊กว่าซั่น <laughs> กิ๊กใส่ มาลองกินเบิ่งว่ามันจะแซ่บบ่ นี่เนาะ ของเราบ่ได้กินซ้ำ มีน้ำแจ่วมันอยู่ใด เดี๋ยวไปเอาแจ่วก่อนบัดนึง อีแม่
แจ่ว เบิ่งค่ะ แจ่วจ้ำอีก
แม่ แม่น เดี๋ยวเอาแจ่ว แจ่วอยู่บนรถ
ส่งเป็นตาแค้นๆ
แจ่ว นี่ แจ่วมันเป็นแจ่วซอสมะเขือ
ซอสมะเขือ เออ จ้ำเอา
ราดตรง ลองราดเบิ่ง ย่าน
ราดเอา
ย่านบ่แซ่บอ่ะ
ดม ดม
<laughs> จนแบบเกิดขึ้นดัง อ๋อ เป็นแจ่วคล้ายๆ คือ
ซอสมะเขือ
ซอสมะเขือ
อ่ะ มีซอสมะเขือด้วย
นี่คือในการกินพิซซ่าบ่ใส่หลายเลยค่ะบ่มัก นี่ทุกคน นี่คือพิซซ่าที่เราจะกินเนาะ เดี๋ยวมาลองกินเบิ่ง มีฮอตมดเว้ย เนาะแม่เนาะ แม่นอยู่บ่นี่ ไปกินลองกินเบิ่ง
แม่ว่าลงไปสิดู
แม่น ถ้าไม่ชอบนี่ก็จะไม่ซื้อมากินแล้วเนี่ย คือจะอ้วนยังหมดแล้ว แม่สังเกตดูนะคะว่ามันผิดปกติ คือ
อันนี้แม่นอันเดียวนะ
จ้ะ นึกว่ามีกุ้ง กุ้งในเดี่ยวนึง เนาะ แม่นหรอแม่นกุ้งเหรอแม่ นี่ มีกุ้งตัวหนึ่งใส่ลายแถววะ บ่มักน้ำเจียวมันเลยแต่ว่าอันนี้โอเคอยู่ แต่ว่ากับโอเคพอกินได้ แม่สังเกตนะคะเป็นไงรสชาติแม่ จริงๆแล้วบ่มักน้ำเจียว เนาะบ่มักเจียว แข็ง ก็โอเคอยู่ สงสัยไม่น่าจะไว้นานนะเดินเหมือนเนาะ แข็งแข็ง แต่ว่า ตอนที่กินอยู่ไทยนะทุกคน พิซซ่ามันไม่ได้เป็นแบบนี้ละ พิซซ่ามันจะเปลี่ยนอีกแบบเนาะแล้วกัน รสชาติทุกคนน่าจะอร่อยอร่อยกว่านะคะ แต่ว่าอันนี้อยู่นำบ้านนอกเลยทุกคนแต่ถ้าอยู่อันนำเวียงจันทน์หรือว่านำตัวเมือง มันจะเป็นพระธาตุใหญ่เนาะแซ่บ ใช่ค่ะ แม่ไม่กินอีกเหรอ แม่ไม่กินอีกเหรอ
ป้อนข้าวไทเกอร์
รู้สึกว่ามันจะโดนเลย มีมดจอด้วย อร่อยที่มีกุ้ง ก็มีแค่ตัวเดียวทุกคน เราจะกินแบบนี้นะ เพราะว่า มันเป็นแบบนี้ทุกคน ข้างในเขาก็จะใส่ อะไรกุ้งแล้วก็ นี่เนาะ ฮอทดอก ฮอทดอกหรือว่าอะไร มันยากโดนแล้วทุกคนมันแข็ง มันก็มีลูกซีนเนาะ ก็โอเคพอกินได้อยู่ แต่ว่า เป็นคนที่ไม่ชอบชีส ที่ไทยอร่อยกว่าด้วยทุกคนแต่ว่าไม่เคยกินที่เวียงจันทร์ อยากกินที่เวียงจันทร์มาก ตก อร่อยทุกคน แต่ว่า ไม่อร่อยเท่ากับที่ เคยกิน ตอนอยู่ประเทศไทย แม่เป็นคนที่ไม่ชอบรสชาติแบบนี้อยู่แล้ว แม่ก็เลยไม่ค่อยกิน แต่ว่า ถ้าเป็นรสชาติตอนเมื่อก่อนแม่กินดีมาก แสดงว่าอาหารนี้ไม่ถูกปากแม่นะคะ ถ้ามันถูกปากแม่ก็จะกินด้วยกินหมด แต่อันนี้มันไม่ถูกเลยค่ะไม่ถูกปาก ก็เลย กินเล็กนะคะ ไม่รู้ว่าเขาทำอะไร คล้ายขนมมาก รสชาติก็ ไม่อร่อยเท่าไหร่ <laughs> ทุกคนมันมีมดแหละ สงสัย มันจะนานแล้ว นะคะทุกคน กินไม่หมดอ่ะ ก็ นี่คือพิซซ่าที่ลองซานนะคะทุกคน ไม่รู้ว่าเฉพาะแต่แม่ค้าเจ้านี่หรือเปล่า บางคนก็ทำพิซซ่าอร่อยแต่ว่า ไม่ชอบไหมเนี่ยเวลากินถูกไอเนี่ยมันจะไม่ชอบ ไม่ชอบจริงๆทุกคน ไม่กินแล้วนะคะทุกคนก็คือ มันมีมดนะคะทุกคนก็คือเราเลือกกินแต่ อันดีๆนะคะก็ไอที่มีมดหรือว่าไอที่ มีมดไอที่อะไรมันเราก็ไม่กินนะคะไอที่เราไม่ชอบก็กินไอที่ชอบนะคะทุกคนแต่ว่ารสชาติก็โออยู่นะคะทุกคนเดี๋ยวให้กุ๊กกิ๊กมาซิมกุ๊กกิ๊กมาซิมสิ
อ๋อพอดีอยากกินข้าว
พิซซ่าหน้าพี่บิ๊ก ยังจำได้ไหมเอ่ย
จำได้
เดี๋ยวให้กุ๊กกิ๊กซิมเบิ่งว่ารสแซ่บอ่ะ
เอาอันเดอร์เซอร์ไป
อ้าวมีแต่บีบนี่ใส่ ลองกินสิ
จะบ่มักนมมันบ่
ใช่เป็นคนไม่ชอบซีดนมใส่ซีด นมเป็นบ่แซ่บมันแข็ง
แซ่บ
แซ่บอ่ะกุ๊กกิ๊กมักกันบ่
เจ้าบ่ชอบพิซซ่าของแท้
แม่นอันนี้มันบ่แม่นของแท้ทุกคนมันก็เลยบ่ค่อยแซ่บ ในราคาประมาณ 15,000 กีบ
ของแท้แพงก่อน
โค้ของแท้โอ้หลัก90รุ่นแพงซับกุ้งเลยเนาะ ซับกุ้งเลย พักเป็นแพงง่ายอีกเลยเนาะได้ไล่เนาะ ได้ไล่แต่สักนิดเลย <laughs> แต่ว่า อันนี้ท่านแซ่บโอเค ตู้บูมากกว่าเลยทุกคนเพราะว่ามันบ่คือของแท้นะมันบ่คือนะ
ของแท้มันจะออกส้ม
ส้มๆแล้วก็แซ่บกว่านี้ แซ่บกว่านี้หลาย ถ้ากินแค่เดียวมันก็หักมูแต่ว่าแซ่บ
จะโอนมันบ่
เจ้าไม่ใช่อย่างนั้นนะความจริงก็พูด
ไปมาโดนละ
พึ่งกลับ พึ่งตอด พึ่งกลับ
ฟังยากเลยเนาะ
แซ่บโอกิก โอเคแล้วทุกคนคลิปนี้น้องตุ๊กก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะแม่บ่มักเลยนี่
นั่นน่ะ
เรื่องมันบ่แซ่บคือพิซซ่าแท้ เออว่าบ่แซ่บคือพิซซ่าแท้มีมดได้เบิ่งดีๆ
บ่มี
อีลากินหมดละ แท้มันอยู่ในอันอีลากินอันตัวกี้กินมาทีแรกขนาด
นี่คืออะไร
อันนี้มันกี้กินทีแรกค่ะ
น่ะ
นั่นแหละบ่เบิ่ง <laughs> ไข่เขากินเบิดเบิดเบิดกินเขา
เริ่มคันลิ้นนะ
ทำไมนะ ใครวะ เอ้ย โอเคทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ กะ <coughs> เป็นครั้งที่สองของการกินพิซซ่า แต่ว่ามันก็บ่คือพิซซ่าแท้ มันแบบบ่แซ่บคือพิซซ่าแท้เนาะทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะลาทุกคนไปก่อน ฝากทุกคนไปติดตามที่ช่องของ
กุ๊กกิ๊กสาวน้อยล้องชานเด้อ
แล้วก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ช่องน้องตุ๊กตาสาวน้อยล้องชาน กุ๊กกิ๊กสาวน้อยล้องชาน และก็อูล้องชานเนาะทุกคน ลาทุกคนไปก่อนเด้อคลิปนี้ บ๊ายบาย บ๊ายบาย กุ๊กกิ๊กแซ่บบ่
แซ่บค่ะ
แย่